สวัสดีครับ ผมนายรัตนจักรภูมินะครับ
อายุเท่าใดแล้ว
เอ่ออายุสิบเก้าปีครับผม
สิบเก้าปี ตอนนี้กำลังเฮ็ดอิหยังอยู่
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ
อืม ใกล้ๆกัน
อยู่สาขาเทคอยู่สอยู่คณะเทคโนโลยีการเกษตรสาขา
นะครับ เออ
เอ่อ สัตวศาสตร์ครับ
ประวัติศาสตร์ เออ วันนี้สิมาขอความรู้เกี่ยวกับควาย
ความรู้เกี่ยวกับควายนะครับ
เออ
เอ่อหรือว่า วันนี้จะมาพาดู วิธีสังเกตวัวท้องนะครับ
เออ
เออควายท้อง
ควายท้อง
ครับ ลักษณะก็คืออาจจะเขาเข้ามาดูควายตัวนี้ ท้องได้ประมาณแปดถึงแปดเดือนนะครับ เขาก็จะมีลักษณะ อ่าตรงตรงนมเขาจะ
ซูมบ่
เขาจะขยายขึ้นให้ มี ให้การสร้างน้ำนมนะครับเพื่อไว้ให้ลูกกินนะครับ
เอ้า
แล้วก็ ดูอวัยวะเพศนะครับ อวัยวอวัยวะเพศจะ จะบวมหรือ ถ้าใกล้คลอดก็จะบวมนะครับ แต่ถ้าการถ้าผสมติด ถ้าถ้าผสมติดนะครับ ตอนแรกในการเป็นสัตว์เขาอวัยวะเพศเขาจะบวมนะครับ แล้วก็จะมีน้ำไหล
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าเราผสมไป ผสมไปแล้วรออีกประมาณหนึ่งวันถึงสองวัน ถ้าเขาอวัยวะเพศเขาก็จะ หดตัวลงนะครับ แต่ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าวัวท้องควายท้องไม่ท้องนะครับ เราก็ หากหากควายไม่แสดงอาการเป็นสัตว์นะครับ อีกภายใน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ วันนะครับ หลังจากการผสมพันธุ์ อาจเป็นสัญญาณว่าท้องนะครับ
อืม รอบสัตว์ มันจะอยู่ที่ประมาณกี่วันครับ รอบสัตว์ของเขา
รอบสัตว์อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้ารอบถ้าผสมแล้ว นับไปอีก ยี่สิบ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ถ้าไม่มีการเป็นสัตว์ ก็แปลว่าผ่านรอบ ผ่านรอบหนึ่งนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ยังชัวร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้า นับไปอีก ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วถ้าไปถึง ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว ควายไม่มีอาการเป็นสัตว์อีก ก็แปลว่า ท้องครับ
อืม
แปลว่าผ่านรอบ
วิธีการเลี้ยงการอยู่การกินอะไรยังไงครับ
วิธีการเลี้ยงการอยู่การกินก็มีฟางครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นโรงโรงฟางนะครับ ที่เก็บฟาง
อืม
ก็จะให้ฟางเช้า เช้ากลางวันเย็นครับสามเวลา เลี้ยงแบบแล้วก็ถ้ามีหญ้าสดมีหญ้าอะไรก็ให้กินได้ครับ
อืมเป็นระบบปิดอ่ะนะ
ใช่ครับ
บ่ได้เลี้ยงปล่อยเนาะ
ก็ไม่ได้เลี้ยงปล่อยครับ เพราะว่าพื้นที่ พื้นที่ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จำกัดพื้นที่จำกัด
อืม
ก็เลยได้เลี้ยงแบบนี้ครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีไม่ให้น้องเขาเครียดนะครับ ก็คือถ้าเรามีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนอกจากคอก เราก็สามารถทำเป็นบ่อเล็กๆทำเป็นบ่อเล็กๆไว้ แล้วก็ให้น้องเขาได้ออกไปเดินเล่นหรือได้ไปนอนเป็นบวกเป็นบวกควายครับ ตามภาษาพื้นบ้าน ตามภาษาภาคอีสานก็คือบวกควาย
เออ
ไว้ให้ควายไว้ไว้ไว้นอน ไว้นอนน้ำ
เออภาษาไทยก็สิเอิ้นปลักแล้วเนาะ
ครับ
เออ
ควายปลัก ควายสายพันธุ์นี้คือควายปลักนะครับ
ส่วนมากควายปักจะอยู่แถบทวีปไหนครับประมาณไหน
เออควายปลักนะครับ
แถว ของจีนตอนใต้เนาะไปถึงออสเตรเลีย
ใช่ ใช่ครับ
จนมาถึงไทยเรา
ใช่
เออส่วนอีกชนิดหนึ่งควายแม่น้ำจะอาศัยอยู่บริเวณไหนเป็นส่วนมากครับ
เอ่อจะอยู่บริเวณช่วงจะจะเป็นแถบเขาแล้วก็จะมี เอ่อแม่น้ำสาย
อื
ครับ เขาก็จะชอบหากินอยู่แถวริมริมแม่น้ำนะครับ
ม อืมส่วนมากก็จะเป็นประเทศอินเดียจะนิยมใช่ไหมครับเออแหล่งน้ำมันเยอะ
ใช่ครับใช่
ส่วนอารมณ์ของควายและพฤติกรรมของควายจะมีอารมณ์ยังไงบ้าง
ครับ เอ่ออย่างเช่นผมเลี้ยงมานะครับ อารมณ์ของควายนะครับ เขาก็จะเชื่องอยู่ดีนะครับ อ่อนโยน แต่ว่าเวลาไหนที่เขาอยู่กันเป็นฝูงนะครับ เขาก็จะมีนิสัยเกรี้ยวกราด เพราะว่าเขาต้องแย่งชิงกันเป็นหนึ่งนะครับ
อืม
เขาแย่งชิงกันเป็นผู้นำ
อืมตรงนี้จ่าฝูงอหย่างประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับต้องมีจ่าฝูงแต่ถ้าเราเลี้ยงไว้ อ่า อย่างเช่นเลี้ยงไว้หนึ่งตัว เราก็สามารถแบบไปจับไปเล่นอะไรกับเขาได้ เขาก็จะเชื่อง
เลี้ยงแยกก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายนะเออ
ใช่
ส่วนพฤติกรรมการกินหญ้าของเขาจะเป็นยังไงนะครับ
เอ่อเขาก็ พฤติกรรมการกินหญ้าก็ปกตินะครับ ก็เขา ถ้าเวลาอากาศร้อนยังไงเขาก็จะกิน เอ่อจนถึงสุดโคนของหญ้านะครับ
อืมไม่ค่อยเลือกนะเนาะ
ไม่ไม่ค่อยเลือกเลย ให้อะไรก็กินหมด
อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ